ดึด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  แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยนะให้เจ้าตั้งใจเดาเดาไปเดาไปเด้งไปเด้งไปเดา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  เอาเองแดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยนะให้เจ้าตั้งใจเดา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  ขอบคุณขอบคุณพี่สาวด้านหน้าเวทีหน่อยและที่ให้รางวัลน้ำใจขอบคุณแม่ใหม่พัชรีหน่อยแล้วขอบคุณค่ะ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  ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณ ทิปด้านหน้าเวทีรางวัลกำลังแรงใจน้องนางแดนเซอร์ด้วยนะคะหมอแค่สอยจังหน่อยนะ
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเลยทั้งนานน่ะหีรุนขวดเด้อ
จังไหนจังไหนจังสัน
อ้าวขอบคุณค่ะเฮียอะไรได้หีรุนออกแต่ดอกทั้งนานอย่าบอกเลย
สอยให้พี่น้องฟังสอยหน่อยนะ
ซอยพี่น้องฟังซอยเพราะว่าน้องอีจูนั่นสีน้องอีจูเพราะว่าสีกับจูนั่นสีแซ่บสีนัว สีกับผัวนั่นสีตามหน้าที่ สีกับจูนี่ทั้งดูดทั้งเลี้ย สีกับเลี้ยบ่อยากเบิ่งฮอดหนา
เป็นหยัง
เซ็ง
ว้า อุ้ยสีก็เมียไปอยากเบิ่งหอดหนาพุ่นนะสอยสอยพี่น้องฟังสอย
เปลี่ยนกันสอยตัว
ว่าสิป้าเมียเขานี้ไปเอาเมียใหม่ ว่าอยากได้เมียของยังไงมาซ้ำกี่ปักบก ว่าอยากได้เมียโอ้ยดอกดอกมาซ้ำหนวดกิโลสมน้ำหนามึงบออยากได้เมียของใหญ่จังสิเขาว่า
ซอยพี่น้องฟังซอยเพราะว่าน้องอยากได้เป็นความไปไพ่
เออ
ผู้ใดหีใหญ่ส่งไปประเทศเวียดนาม ผู้ใดหีงามๆส่งไปประเทศสหรัฐ
มาส่งไปไกล
ผู้ใดหิมหัดหัดส่งไปประเทศเขมร แต่ว่ากันผู้ใดหีเหม็นเอาไม้วลังผู้ชายแล้วมา
ระวังเลยของเม็ดกินดีนี่เด็กสปาหมึกได้หรอ
ได้แล้วมาเบึกกับเมื่อกี้เนาะกินเลยมาดิไหม
บอก